โอเคครับ ในงาน Data Science นะครับ เวลาเราไปทำงานเนี่ย เราจะเจอ Data เนาะ สิ่งที่เรามักจะสับสนนะครับ ก็คือคำว่า feature เนาะ กับคำว่า label นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่า feature กับ label นะ ในใน Data ของเรานะครับ มันคืออะไรนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ ย้อนกลับไปก่อนเนาะ ในสมัยที่เราเรียนวิทยาศาสตร์เนาะ สิ่งที่เราจะเจอเนี่ยครับคำว่ามันคือคำว่า independent variable กับ dependent variable นะครับ เวลาเราเซตการทดลองการทดลองหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวแปรอิสระนะครับ หรือว่า independent variable กับตัวแปรตามนะครับ หรือว่า dependent variable นะครับไอตัวแปรอิสระนะครับ มันจะเป็นตัวแปรที่เเราคอยไปไปปรับมันเนาะอ่าอย่างเช่นเพิ่มปริมาณสารตัวนี้นะ หรือว่าลดลดมาลงนะครับ แล้วก็ไอผลที่ตามมานะมันก็คือตัว dependent variable เนาะ ก็คือว่าลดแบบนี้แล้วมันจะเกิดผลแบบไหน หรือว่าเพิ่มแบบนี้แล้วมันจะเกิดผลแบบไหนนะครับอ่ะพอเรามองภาพอย่างนี้ออกเนาะ เราก็จะสามารถตีความมันได้ว่าไอตัว independent variable นะครับ มันคือเป็นเป็นเหมือนตัวเหตุเนาะทำให้เกิดผลนะครับนะครับ independent variable ทำให้เกิดอ่า dependent variable ลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะครับอ่ะมันเป็นความเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับอ่าถ้าเราไปเจอในสัญลักษณ์คณิตศาสตร์เนี่ย มันก็จะคือเป็น x อย่างนี้เนาะ เราเราจะเรียกมันว่าเอ่อ feature นะครับ ตัว x อย่างเงี้ยเราเราเจอใน paper หรือว่าอะไรเนี่ย เราจะเรียกมันว่า feature นะครับอ่าตัว y เนี่ยเราก็จะเรียกมันว่า label หรือว่าสิ่งที่ตามมาเนาะ ถ้าเราไปดูโมเดลง่ายๆนะครับ อย่างเช่น ผมอยากทำเอ่อ เอ ไอ ในการ predict รูปหมาแมวอย่างเงี้ยนะครับอ่ะผมก็จะมีตัวรูปอันหนึ่งเนาะไอ้รูปตรงเนี้ยครับมันสามารถเปลี่ยนไปได้เนาะอย่างเช่นเป็นรูปหน้าตาแบบนี้หรืออาจจะมีรูปหน้าตาแบบอื่นเนาะเป็นแมวสีขาวสีดำหรือว่าเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะไอ้ตัวเนี้ยเราจะเรียกมันว่า feature นะครับแล้วเราโยนเข้าไปในโมเดลไอ้ตรงเนี้ยผมผม define มันเป็นโมเดลเนาะโยนมันเป็นโมเดลแล้วมันก็จะทำนายบางอย่างออกมานะครับไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกว่า label นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ